สารทจีน เทศกาลผียุคปัจจุบันในจีนและไทย ไหว้กันอย่างไร สารทจีนเป็นเทศกาลสำคัญทั้งของลัทธิขงจื๊อ พุทธศาสนา ศาสนาเต๋าและชาวบ้าน ในอดีตเป็นเทศกาลใหญ่มาก แต่ปัจจุบันลดความสำคัญลง นอกจากในวัดพุทธและวัดเต๋าแล้ว แพร่หลายอยู่ในหมู่ชาวบ้านจีนภาคใต้ ตั้งแต่มณฑลฮูเป่ย อานฮุย เจ้อเจียง ลงมาจนถึงกวางตุ้ง กวางสี ยูนนาน ในหมู่ชาวจีนแคะกวางตุ้ง ฮกเกี้ยน แต้จิ๋ว และไหหลำ ยังคงเป็นเทศกาลใหญ่เป็นหนึ่งในแปดเทศกาลสำคัญประจำปีของจีนแต้จิ๋ว ในไทยนั้นสารทจีนถือเป็นเทศกาลจีนที่สำคัญอันดับสองรองจากตรุษจีนเท่านั้น เทศกาลนี้มีชื่อเป็นทางการว่า จงหยวนเจี๋ย แต้จิ๋วว่า ตงหอง่วงจอยอ นอกจากนี้ยังมีชื่อที่นิยมเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า กุ๋ยเจี๋ย กุ๋ยจอยอ แปลว่า เทศกาลผี ชื่อทั้งสามนี้ถ้าคุยกับคนจีนภาคใต้ ฮ่องกงและไต้หวันทุกคนจะรู้จักดี แต่คนปักกิ่งจะไม่รู้จักเลย เพราะเทศกาลนี้ปัจจุบันชาวบ้านจีนภาคเหนือไม่ได้ทำแล้ว คงเหลือแต่ในวัดพุทธและเต๋าเท่านั้น ปัจจุบันในประเทศจีนเทศกาลสารทจีนยังเหลือแต่ทางภาคใต้ แต่ไม่ค่อยคึกคักเหมือนสมัยก่อน เหลือแต่การไหว้บรรพบุรุษเป็นสำคัญ ส่วนมากไหว้ที่ศาลประจำตระกูล เพราะมีป้ายสถิตวิญญาณบรรพบุรุษรวมอยู่ที่นั่น แต่ถ้ามีบรรพบุรุษที่ยังไม่ได้ทำป้ายสถิตวิญญาณเข้าศาลก็ต้องจัดไหว้ที่บ้านด้วย การไหว้บรรพชนไหว้ช่วงสายถึงเที่ยง เนื่องจากแต่ละหมู่บ้านมีคนมากนับร้อยนับพันครอบครัว จึงหมุนเวียนกันไปไหว้ให้ทันก่อนเที่ยง การไหว้เจ้าและเทวดาตอนเช้าไม่ได้จัดของไหว้เป็นพิเศษ ไหว้เหมือนไหว้ชิวอิดจับโหงว คือไหว้ต้นเดือนและปลายเดือนตามปกติ เทพจงหยวนประจำเทศกาลสารทจีนไม่ค่อยมีคนรู้จัก จึงไม่มีพิธีไหว้ท่านโดยเฉพาะ ส่วนการไหว้ฮอเฮียตี๋ตอนบ่ายนั้นในถิ่นแต้จิ๋วและจีนแคะไม่มีมานานแล้ว คงเหลือแต่พิธีซีโก ซึ่งจัดที่วัดในช่วงปลายเดือนใกล้วันปิดประตูยมโลก ส่วนในไต้หวันเทศกาลสารทจีนยังคึกคักมาก ตัววันสารทจีนกลางเดือน 7 เป็นวันหยุดราชการ มีกิจกรรมอันเนื่องด้วยเทศกาลตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนดังนี้ 1 วัน 1 ค่ำเปิดประตูยมโลกจัดของไหว้ฮอเฮียตี๋หน้าประตูบ้านตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ของไหว้ต้องมากเพราะมีความเชื่อว่าถ้าน้อยไม่พอให้ผีกิน ผีอาจไม่พอใจ ส่วนตามวัดศาลเจ้าจะจุดโคมเชิญวิญญาณตั้งแต่วันนี้ 2 วัน 15 ค่ำตัววันสารทจีนไหว้เทพจงหยวนตอน 5 ทุ่ม คืน 14 ค่ำ อันเป็นยามแรกของวัน 15 ค่ำ ช่วงสายไหว้บรรพชน เย็นหลัง 4 โมงเย็นไหว้ฮอเฮียตี๋เจ้าและบรรพชนไหว้ในบ้าน ฮอเฮียตี๋ไหว้นอกบ้านตรงหน้าประตู 3 วัน 30 ค่ำปิดประตูยมโลกไหว้ฮอเฮียตี๋หน้าประตูบ้านอย่างเคย วัดและศาลเจ้าเก็บโคมเชิญวิญญาณตอนค่ำวันนี้ หลังจากไหว้ส่งผีกลับแล้ว อนึ่งวันนี้เป็นวันประสูติกาลของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ จึงจัดของไปไหว้ที่ศาลท่านด้วย นอกจากนี้วัดและชุมชนแต่ละแห่งยังจัดงานทิ้งกระจาดอุทิศส่วนกุศลแก่ผีไม่มีญาติ โดยแต่ละแห่งจัดต่างวันกันจึงกลายเป็นงานเที่ยวสนุกสนานหมุนเวียนกันไป แต่ตอนหลังนิยมจัดในวัน 15 ค่ำเพื่อประหยัดเวลา เนื่องจากเดือน 7 เป็นเดือนผีคนจีนจึงไม่นิยมจัดงานมงคลเดือนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งงานและในวัน 15 ค่ำซึ่งเป็นวันไหว้ใหญ่จะหยุดงานงดค้าขายเพื่อให้ถนนว่างผีเดินได้สะดวก บางถิ่นทั้งในจีนและไต้หวันยังถือเคล็ดหลบผี ไม่ให้เด็กออกวิ่งเล่นเพราะกลัวไปชนผีแล้วถูกหลอกหลอนทำร้าย ของไหว้สารทจีน สารทจีนไม่มีของไหว้เฉพาะเทศกาลเหมือนตรุษจีน ขนมเข่ง หยวนเซียว บัวลอยน้ำขิง ไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์ และเทศกาลอื่นอีกหลายเทศกาล สารทจีนใช้ของไหว้เหมือนไหว้เจ้าไหว้ผีโดยทั่วไป คือ 1. ชา 2. เหล้าแสดงถึงผลเก็บเกี่ยวสมบูรณ์มีข้าวเหลือหมักเหล้าไว้ใช้จึงขาดมิได้ 3. ข้าวสวยห้ามใช้ข้าวต้มเพราะแสดงว่ายากจนข้าวไม่พอกิน 4. ซาแซคืออาหารประเภทเนื้อสัตว์สามอย่างเช่นเป็ดไก่หมูหรือไก่หมูปลาหรืออาจใช้ไข่แทนไก่หรือเป็ดหมูหนึ่งชิ้นและปลาหมึกก็ได้ถ้ามีศรัทธาและกำลังพออาจเป็นโหมแซคืออาหารประเภทเนื้อสัตว์ห้าอย่างก็ได้ 5. กับข้าวและของหวาน 6. ของที่ทำจากแป้งที่คนจีนแต้จิ๋วเรียกว่า ก๊วย เช่นขนมกุยช่ายสิ่วท้อของเหล่านี้แสดงว่าได้ผลเก็บเกี่ยวดี มีข้าวมาแปรรูปเป็นอาหารอื่นของบางอย่างก็มีความหมายเป็นมงคลโดยเฉพาะ เช่นสิ่วท้อแสดงถึงความมีอายุยืนด้วยเหตุนี้จึงนิยมใช้หมี่ในพิธีเซ่นไหว้ด้วย 7. ผลไม้นิยมผลไม้ห้าอย่างเรียกว่าโหงวก้วย 8. กระดาษเงินกระดาษทองถ้าไหว้เจ้าใช้แผ่นใหญ่ที่เรียกว่าเงยนอตี๋ยอ ถ้าไหว้ผีใช้แผ่นเล็กที่เรียกกินจั่ว 9. เงินผีคือกระดาษที่ทำเป็นธนบัตรที่ใช้ในยมโลก ของไหว้นี้โดยเฉพาะผลไม้ไม่ใช้ของที่เชื่อกันว่าไม่เป็นมงคล ส่วนมากเป็นของหรือผลไม้ที่มีชื่อพ้องเสียงหรือคล้ายกับคำที่ไม่เป็นมงคล ซึ่งแต่ละถิ่นถือต่างกันตามสำเนียงภาษา เช่นคนจีนในไทยไม่ใช้มังคุดไหว้คนจีนแต้จิ๋วในไทยไม่ใช้มะม่วงไหว้ เพราะภาษาชาวบ้านเรียกมะม่วงว่า ส่วย ใกล้กับคำว่า ซวย ของที่มีความหมายหรือลักษณะไม่เหมาะสมก็ไม่ใช้ ตามหลักดังกล่าวในไต้หวันไม่ใช้ฝรั่ง มะเขือเทศลูกพลัมและน้อยหน่าไหว้เจ้าเพราะน้อยหน่าจีนไต้หวันเรียกว่า เซ็กเทีย พ้องกับชื่อพระพุทธเจ้าจะนำมาไหว้เจ้า ไหว้ผีไม่ได้ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ควรเอามาเป็นข้อถกเถียงกันว่าของใครถูก หลักสำคัญเรื่องของไหว้ขอให้จัดด้วยศรัทธาและเข้าใจสาระ คนจีนแคะในจีนซึ่งแต่ก่อนยากจน ประหยัดจนเคยชินใช้ไก่ตัวเดียวไหว้ทุกเจ้าในวันเทศกาล พอไหว้เสร็จก็เอาไปจุ่มน้ำเดือด เอาเคล็ดว่าต้มตัวใหม่มาแล้วเอาไปไหว้เจ้าองค์ใหม่ไม่ถือเป็นเรื่องเสียหายอนึ่งถ้าเป็นการไหว้เจก็ใช้เจไฉคือวุ้นเส้น เห็ดหูหนูดอกไม้จีนเห็ดหอมจำพวกนี้ลวกไหว้พร้อมกับผลไม้และชา ผลไม้นิยมส้มผิวเหลืองที่เรียกว่า ไต้กิก เพราะจีนทุกถิ่นเสียงพ้องหรือใกล้กับคำว่าไต้กิกที่แปลว่า มหามงคล ในการไหว้ฮอเฮียตี๋ ของไหว้ทุกอย่างต้องปักธูปด้วยเพื่อเป็นการเชื้อเชิญและแสดงความเคารพผีไร้ญาติ สารทจีนในไทย สารทจีนในไทยเป็นเทศกาลใหญ่คู่กับตรุษจีน สองเทศกาลนี้แพร่หลายในไทยมาช้านาน คู่กับตรุษสงกรานต์และสารทไทยช่วงเวลาก็ห่างกันไม่มากจนคนไทยก็พลอยไหว้ตามไปด้วย ด้วยเหตุผลสำคัญข้อหนึ่งคือ ไม่ให้ลูกหลานดูตาเขากิน สารทจีนในไทยมีกิจกรรมไหว้เพียงวันเดียวคือวันกลางเดือน 7 จีนเมื่อ 30 ปีก่อนนี้ขึ้นไป ส่วนมากไหว้ครบสามเวลาคือเช้าไหว้เจ้า สายไหว้บรรพบุรุษ บ่ายไหว้ผีไม่มีญาติดังนี้ การไหว้ตอนเช้าไหว้เจ้าทั้งหมดเหมือนตรุษจีน ส่วนมากแยกไหว้หลายที่คือที่หิ้งเจ้าในบ้านที่เรียกว่า เหล่าเอี๊ยะ ซึ่งหมายถึงเจ้าทั้งหลายที่หนึ่ง ตี่จูเอี๊ยะ คือเจ้าที่ในบ้านซึ่งทำเป็นศาลเล็กๆ วางไว้กับพื้นดินที่หนึ่ง บางบ้านไหว้ศาลพระภูมิไทย ศาลเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชนอีกด้วย แต่อย่างน้อยต้องไหว้เหล่าเอี๊ยะกับตี่จูเอี๊ยะ ของไหว้เหมือนตรุษจีนคือมีขนมเข่งด้วย ความจริงขนมเข่งเป็นของไหว้ประจำเทศกาลตรุษจีน เทศกาลสารทจีนไม่ต้องมีก็ได้ แต่ด้วยความเคยชินจึงกลายเป็นของสำคัญไปด้วย เว้นบางถิ่นที่มีความเข้าใจก็ไม่ใช้ขนมเข่งไหว้สารทจีน ช่วงสายประมาณ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ไหว้ปู่ย่าตายาย ของไหว้คือของเก้าอย่างดังที่กล่าวข้างต้น และนิยมมีขนมเข่งขนมเทียนด้วยความเคยชินที่ไหว้จัดในบ้าน ช่วงบ่ายประมาณหลังบ่ายโมงหรือบ่าย 2 โมงไปแล้วไหว้ฮอเฮียตี๋ เดิมนิยมไหว้กลางแจ้ง ต่อมาอนุโลมไหว้ในชายคาบ้านได้ แต่ต้องอยู่นอกธรณีประตู ก่อนไหว้ผู้ใหญ่จะให้เด็กๆ ถือธูปคนละกำเดินไปปักตามถนนหนทางจากที่ไกลเข้ามาหาบ้าน พร้อมกับเรียกอยู่ในใจหรือออกเสียงว่า ฮอเฮียตี๋ ขอให้ตามควันธูปมากินของเซ่นไหว้ที่บ้าน เด็กๆ จะสนุกกับกิจกรรมนี้มาก แข่งกันวิ่งไปปักธูปให้ไกลที่สุดเรื่อยมาจนถึงบ้าน ของไหว้ต้องมีหลายชนิดและปริมาณมาก กับข้าวบางอย่างไหว้ทั้งหม้อ ของไหว้ทุกอย่างปักธูปดอกหนึ่งและไหว้นานจนธูปหมดดอกหรือเกือบหมดจึงเผากระดาษลา จากนั้นเอาข้าวสารกับเกลือซัดชายคาบ้านเพื่อไล่ให้ผีกลับ เพราะกลัวว่าจะมีผีอยู่ต่อเป็นภัยแก่คนในบ้าน แต่ก่อนคนจีนในไทยให้ความสำคัญแก่ฮอเฮียตี๋มากในเทศกาลตรุษจีน ซึ่งไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ไหว้ด้วย เพื่อให้เพื่อนพ้องชาวจีนที่มาตายในไทยโดยไม่มีลูกหลานเซ่นไหว้ได้รับเครื่องเซ่นสังเวยเหมือนคนอื่น แสดงถึงความเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมชาติพันธุ์ ปีหนึ่งได้กินเครื่องเซ่นไหว้สองครั้งคือตรุษจีนและสารทจีน ส่วนของไหว้ที่มีปริมาณมากนั้นพอไหว้เสร็จก็นำไปแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านที่ไม่ได้ไหว้สารทจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยากจนและลูกค้าของตน เพราะคนจีนส่วนมากค้าขาย เป็นการเกื้อกูลแบ่งปันกันกิน พอช่วงตรุษสารทไทยคนไทยก็มักนำข้าวเหนียวแดง ตรุษ กระยาสารท สารท มาแบ่งปันให้คนจีนกิน ฉะนั้นการทำของไหว้ฮอเฮียตี๋มากก็เพื่อแบ่งให้ฮอเฮียตี๋ คือพี่น้องที่ดีซึ่งยังมีชีวิตอยู่ได้กินด้วย ในแง่หนึ่งเป็นการแบ่งปัน และอีกแง่หนึ่งเป็นการทำทาน ผ่านคนจนอุทิศส่วนกุศลให้ผีไม่มีญาติ ทำให้ผู้ไหว้มี ฮอเฮียตี๋ พี่น้องที่ดี ทั้งในยมโลกและมนุษยโลก น่าเสียดายที่สภาพเศรษฐกิจและสังคม ทำให้ปัจจุบันมีผู้ไหว้ ฮอเฮียตี๋ น้อยมาก ทั้งๆ ที่การไหว้ผีไม่มีญาติเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญประการหนึ่งขององค์การไหว้สารทจีน